ตาย
รอ
ได้เนินอีกแล้ว
เออช่างมันเถอะได้ดงได้เนิน
ไปไปไปไม้กับหมัดมาหน้าหน่อยเร็ว
เข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปตามเลยหันมาเชแจ้งเข้าไป
เข้าไปในอย่าเล่นนอก
มันตายหนึ่งแล้วค่อยๆเล่น
เข้าไปในมาลึกๆเข้ามาลึกๆเข้ามาลึกๆ
ลมไม่ตายลม
โง่นะมึงไอ้เหี้ย
แดงใจเย็นพี่แดงคืนแดงคืนเหลือ3ตัว
ไอ้สัตว์มึงบ่นที่เลยมึง
เหี้ยขยะไอ้สัตว์
2 2 2เข้าไปเลย
ไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งมาแต่นิดเดียว
ปล่อยพี่สายปล่อยพี่สาย
พี่ผมมาครับพี่
ขยะมากนะพวกมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรสู้พวกกูได้ไปควายเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ขยะนะมึงไอ้เหี้ย
ตีกันเรื่องอะไร
สัตว์ไม่ได้เก่งนะพวกมึงไงไอ้สัตว์
มึงดูออกว่า
เหี้ย
มึงดูออกว่าไอ้สัตว์ไอ้กระจอก
ไม่ได้เก่งนะพวกมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์
มึงดูออก
เหี้ย
เกินมึงดูออกมาแหกตาดิ
ไอ้ชั้นต่ำ
ตายตีนพวกกูนะครับไอ้สัตว์โซเยอร์หัวควายเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์แก๊งกระจอกไอ้เหี้ย
สภาพแกมึง
เล่นก็โง่
ไอ้เหี้ยสภาพเล่นยังโง่อยู่เลยไอ้เหี้ย
ควาย ถุนจัด
ไหนวะไหนวะ
ไอ้สัตว์อยากออกตัวให้สายเสี่ยวพวกมึงอะฮะไอ้เหี้ย
ดูสภาพตัวเองด้วย
ไอ้แบ็คโคตรกากโคตรฟรี
ไม่ได้เก่งนะอีนางไร้ตัวดีเหี้ย
ฟอร์มพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อันนี้วัยรุ่นเทวอโซนใบสัตว์ใช่ปะ
ไม่รู้เหี้ยก็ไม่รู้
ว่าน่าจะเทพวอร์โซนไหนเหี้ยพวกนี้น่าจะเทพวอร์โซนไหนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เล่นไงกระจอกมากนะมึงครับมึง
อยู่แต่ว่าโซนไม่เคยไปกินเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
กบในกะลาไอ้เหี้ย
มึงเนี่ยล้วงคอโชว์กูดิอ้วกดิอ้วกโชว์ดิเหี้ย
เหี้ยมาสภาพยังแพ้กูอยู่ในวอร์โซนอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงร้อนดัง
ไปแยกศพพวกเราออกมาดิ
สามทีแบบตึงๆนี่
พี่
จอก
ไปไม่ให้ตั้งตัวไปไปไปขึ้นไปเร็ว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  ฉีกขวาด้านซ้ายฉีกขวาด้านซ้าย
อย่าเข้าไปข้างในก่อน
ดันซ้าย ตัดซ้าย
ปิดอย่าเข้าไปข้างในอย่าเล่นลึกอย่าเข้าไปลึกเติมเพื่อนทัน
หลามเขาเลย
โทษทีว่ะขาวคืนว่ะโทษทีว่ะพวกมึงอ่ะโง่ไปดิโง่ไอ้เหี้ย
ประมาทจัดไอ้เหี้ยบอกแล้วถ้ามันมียาเราอาจจะโดนกูพูดแล้วด้วยไม่ใช่กูไม่พูดไอ้สัตว์ เพื่อเราแม่งแบบไม่เคยถอยให้เลยไอ้เหี้ย กูตัดให้ก็ไม่ถอยกูตัดให้ก็ไม่ถอยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ตายเหี้ย
สวยนะนะหลบ โอ้โหเหี้ยไม่ได้เก่งเลยนะครับพวกมึงอ่ะ โอ้ไม่ได้เก่งเลยนะครับไอ้เหี้ย
วาย จอกไอ้สัตว์
สัตว์เหมือนมาแจกไฮไลท์ไอ้ยี่โง่
ไปนี่ผู้ใหญ่เลยนะเทรนนิ่งกับกูแพ้ทุกดอก เฮียร้อง
จอกชิบหาย
อาวุธพวกกู18ได้แค่
ไอ้เฮียพวกกู18พวกมึง
เหี้ย
โคตรปีเหี้ยเหมือนมาแจกไฮไลท์ไอ้ยี่พวกโง่เหี้ย
ใครแหลมกับผัวกูไม่เห็นยืนใครแหลมกับผัวกูฮัลโหล
ตัวเดียวเลยเหี้ยเนี่ยแหละ
มาเฟียไม่มีหัวใจพี่
ผมพูดตรง
ลงรถลงรถลงรถเร็วรีบเข้าไปเอารีบเข้าไปเอา
ไปให้เขาฆ่าให้เขาฆ่าเลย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  ให้เขาฆ่าเลยให้เขาฆ่าเลย
กูฆ่า
เขาทำตัวทรงน่าสงสารว่าเขาทำตัวทรงน่าสงสาร
หมอไม่ได้ประกาศ
ฆ่าอยู่แล้ว
มาครบแล้วไม่เป็นไรนะ
มาครบ15 นาที
ครับ
สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
เล่นไม้เหี้ยโง่เลยสัตว์
นี่ไง
ไม้สองเก็บไปตีเองเถอะครับ
แอะมาต่อยกูไอ้เหี้ยสมเพศ
นั้นมันหรือนุ่นนะครับ
พูดตรงนะกูไม่สงสารไอ้สัตว์
ไม่ออกแต่ปากไม่หยุดนะมันไม่ออกแต่ปากไม่หยุดไอ้สัตว์ปากไม่ออก ปากไม่หยุดไอ้เหี้ย
อย่ามาตอแตะกระเดะโดะนะ
อุ้มเพื่อนออกไปอุ้ม
มันไม่ออกแต่ปากไม่หยุด
ไปเชิญอุ้มเพื่อนออกมาก่อนไป
กูไม่สงสารไอ้เหี้ย
อุ้มเพื่อนออกมาด้วย
เปียไม่มีหัวใจ
พอดีไม่ได้สมัครไทยชนะไง
อุ้มเพื่อนก่อนไปอุ้มเพื่อนก่อนอุ้มเพื่อนก่อนอุ้มเพื่อนก่อน
ไม่ได้ชนะ
เฮ้ยเผารถแม่งอีกรอบดิเผารถแม่งอีกรอบดิ
ได้พี่
คงมันคงไม่มีโครงการไทยชนะ
เฮ้ยเช็คก่อนมีคันไหนไม่ล็อกป่ะ
โดนมาครบ15 นาทีแล้ว นับปกติเขานับตั้งแต่หมอมาใช่ปะล่ะ
คันดำของมันใช่ไหมเนี่ยพี่
เออครบแล้วครบแล้วครบ15 นาที
เทลนี่มันทนายจริงๆเว้ยทนาย
พี่คันดำ
ไม่แป๊บนึงกูจะขอพูดอะไรหน่อยเมื่อกี้เราเล่นกันมั่วจัดเลยนะเว้ย
พี่เนี่ยเล็กสตัมของเขานะเล็กสตัมของเขานะ
เมื่อกี้เราเล่นกันมั่วจัดเลยนะไอ้เหี้ยถ้าไม่ติดว่า